โขดหิน อันอันโขดหินที่แบบอยู่บนยอดภูเขาจริงๆทุกคน นะครับ ที่สุดคือที่สุดนะครับ กับนาแห้ว สุดยอดนะ ไปพร้อมหรือยัง พร้อมหรือยัง พร้อมหรือยัง เดี๋ยวผมพาดู ไป ดู ทุกคนดู ดูไปพร้อมกันนะครับ หนึ่ง สองสาม นี่เลย สุดยอด อันนี้คือ เห็นไหม เห็นไหมว่ามันเป็นหมอกเลยทุกคนสวยครับ ในกล้องเนี่ยอาจจะ นี่มันเมืองสวรรค์ชัดๆเลยอย่างเงี้ย นี่ครับดูครับ โอ้โห ให้ดูบรรยากาศแล้วกันนะ นี่ โอ้โห สวยมาก สุดยอดครับนี่คือ ทะเลหมอกของจริงฮะตรงนี้คือเป็นเหวนะทุกคนลงไปด้านล่าง อยู่บน คือข้างล่างเนี่ยจะเป็น อำเภอนาแห้วนะข้ามไปฝั่งนู้นก็จะเป็นประเทศลาวนะครับ คือหมอกลงนี้หมดเลยนะ โอ้โห สุดยอดเลยอ่ะ เออ นั่งพักก่อนลูก เออใช่ นี่ เมืองลับแล สุดยอดอ่ะ โคตรสุดยอดเลย เดี๋ยวจะ ให้ดู